กำลังจะไปสมุยมาดูคลิปนี้ก่อนนะฉันมีประสบการณ์เกิดคิดมาแล้ว
แล้วทุกวันนี้ก็คือหลอนสมุยไปเลย
หาไงอยากพักแบบพูลวิลล่าบนเขา แล้วดันเลี้ยวมาผิดทาง แล้วทางขึ้นชันมาก
จริงแทบจะแบบ เก้าสิบ องศาอยู่แล้วด่ามันขับแล้วมันมาติดอยู่กลางตรงนี้ แล้วก็ชะงักเลย
คือถ้ารถไหลอย่าไปเลยนะเขา
นั้นคือกลัวมากนะ แต่ก็ยังถ่ายคลิป คนตะโกนออกมาในรถบอกว่า แต่ของสำคัญไปอันถือถุงไอติมออกมา มันไม่มีอะไรเลยข้างใน ไม่รู้ว่าใครหยิบมา ดูพี่เมย์หยิบถุงน้ำแข็งมาจ้า สภาพของที่สำคัญที่สุดของแต่ละคน มุมตรงเนี้ยมีคนมาติดเยอะมาก ที่จะขึ้นได้มีแค่โฟร์วิวเท่านั้น โห นี่รถตู้เราขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็คือดีแค่ไหนแล้ว รถลากยังขึ้นจะยังไม่ไหวเลยน้ำถ้าใครกำลังจะไปเที่ยวแล้วแบบเป็นบ้านพักสูงๆอย่างเงี้ยให้ที่พักอ่ะส่งคลิปการขับรถขึ้นไปก่อนนะว่ามันชันขนาดไหนว่าเราอ่ะจะขึ้นไหวหรือเปล่า ที่บ้านทุกคนเป็นคนคิดบวกมากก็ยังมีอารมณ์ฉลองเต้นรู้ชะตากรรมพรุ่งนี้จ้ะว่าจะโดนอะไรบ้าง
มา
มาเล่าให้ฟังต่อคลิปหน้า